ในที่สุดค่ะทุกคนเบนก็ได้เลโอเวอร์ที่นิวออร์ลีนส์ลุยเซียนาเมืองนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องดนตรีแจ๊สอาหารสุดจัดจ้านแล้วก็วัฒนธรรมที่ผสมผสานจากหลายเชื้อชาติ เพราะที่นี่เคยเป็นเมืองของฝรั่งเศสมาก่อนนะคะ สิ่งแรกที่เบนทำเลยก็คือออกไปหาอะไรกินก่อนค่ะ เป้าหมายก็คือ beignets ที่ร้านดังโลเรตัสนะคะ คนต่อแถวก็คือยาวมาก เบนเดินมาถึงนะคะ คือเหงื่อแตกพลั่กไม่มีแดดแล้วก็คืออบอ้าวมาก เบนสั่งมาเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ อร่อยค่ะ ช็อกโกแลตก็คือเข้มข้นหอมหวานกำลังดี แต่ถ้ากินเยอะก็เลี่ยนได้เลยนะคะ พอกินเสร็จนะคะเบนก็เดินเล่นแถวๆนั้นต่อเลยค่ะ French Market ตลาดเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ บรรยากาศคือมีทั้งของฝากของกินงานศิลปะฝีมือครบเลยค่ะ แต่แล้วฝนก็ตกจ้าเบนก็เลยเดินเล่นในเมืองต่ออีกนิดหน่อยนิวออร์ลีนส์เป็นเมืองที่มีศิลปะเยอะมากเลยนะคะ ทั้งภาพวาดบนผนัง ภาพเขียนแบบครีโอลแล้วก็ดนตรีแจ๊สมีคนมาเปิดหมวกเล่นดนตรีเต็มไปหมดเลยค่ะ แม้กระทั่งฝนตกแบบนี้นะคะ เขายังเล่นอยู่เลยค่ะ เบนนับถือมากคือเห็นถึงจิตวิญญาณของศิลปินจริง ๆ จากนั้นนะคะเบนก็ไปที่ Vampire Cafe ร้านเป็นธีมแวมไพร์นะคะ ที่ตกแต่งเหมือนอยู่ใน French Quarter ยุคโกธิกเลยค่ะ เบนตั้งใจจะไปกิน Blood Bag นะคะ ซึ่งเบนสั่งมาเป็น sangria นะคะ ก็คือไวน์แดงผสมผลไม้ถุงจิ๋วๆ แค่นี้ค่ะ 15 ดอลลาร์ ก็คือเบนก็กินเอาประสบการณ์เฉยๆอะค่ะ แล้วเบนก็ได้บัตรเชิญให้ไปร้านคาเฟ่ลับที่อยู่ไม่ไกลมากนะคะ แต่ฝนหนักมากเบนก็แบบคิดอยู่ว่าจะไปดีไหมนะ แล้วมันเปิดตอน4โมงเย็นด้วย เบนเปียกจนไม่รู้จะเปียกยังไงแล้วค่ะ เปียกแบบโอเค ฉันต้องไปหาที่นั่งสักที่หนึ่งแล้ว ก็เลยคิดว่าเออไปหาของกินดีไหมนะ รอเวลาที่คาเฟ่ลับจะเปิดด้วย เบนก็เลยลอง search ดูค่ะว่าเออมานิวออร์ลีนส์ต้องกินอะไรบ้าง เขาขึ้นชื่อเรื่องอาหารพวกแนวครีโอลกับ Cajun นะคะ เช่น gumbo jambalaya crawfish แล้วก็แน่นอนค่ะเป็น oyster ตอนแรกนะคะ ตั้งใจจะไปกินร้านดังร้านหนึ่งนะคะ แต่คนต่อแถวกลางฝนคือเยอะมาก เบนไม่สู้จ้ะ ก็เลยเปลี่ยนมากินร้านตรงข้ามแทนนะคะ สั่งเป็น oyster นั่นเลยค่ะ เป็น oyster ย่าง 6 ตัวนะคะ 21 ดอลลาร์ ถามว่าอิ่มไหม มันจะไปอิ่มอะไร แต่เบนก็กินเอาประสบการณ์เหมือนเดิมอะค่ะ
ฝนก็ยังตกไม่หยุดเบนก็เลยคิดว่าเอ้ยกลับโรงแรมดีกว่า
คาเฟ่ลับไม่ไปละ น้ำท่วมถนนเดินคือรองเท้าเปียกสุดๆนะคะเบนอุตส่าห์อยากได้เลโอเวอร์นี้มากๆเลยค่ะ หวังว่าจะถ่ายรูปสวยๆกับเสื้อผ้าชิคๆ สุดท้ายจบข่าวค่ะ ฝนตกกระหน่ำรูปไม่ได้เสื้อเปียก กินแห้วไปค่ะทุกคน